อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูกลิงก์อยู่ใน description ครับผม เอาละครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมผีชีวะที่เกือบไม่ได้เอามาขายใน พี ซี นะครับกับ จี โอ จี เคยโน้มน้าว Capcom ให้เอา Resident Evil ภาคเก่ากลับมาขายแต่ Capcom ไม่ให้ความสนใจเพราะมีภาครีเมคขายอยู่แล้วนะครับหลายคนทราบกันดีนะครับว่า จี โอ จี หรือว่า Good Old Games เป็นแพลตฟอร์มขายเกมที่มีทั้งเกมเก่าแล้วก็ใหม่มากมายที่ ซี ดี Projekt เป็นเจ้าของพวกเขาคอยสอบถามแฟนๆว่าอยากให้เอาเกมเก่าๆเกมไหนกลับมาขายบ้างและหนึ่งในซีรีส์ที่ผู้คนอยากได้มากสุดก็คือ Resident Evil ภาคต้นฉบับก็คือภาคหนึ่ง สอง สามนะครับที่พวกเขาเองก็ได้ไปคุยเจรจากับทาง Capcom ในการนำภาคเหล่านี้กลับมาอีกครั้งโดยทางคุณมาซินแพ็กซินสกี้ครับผู้จัดการฝ่ายธุรกิจอาวุโสของ จี โอ จี พูดถึงเรื่องนี้กับทาง The Game Business ในเรื่องนี้ว่าหนึ่งในเรื่องที่ท้าทายที่สุดที่เขาเคยทำมาก็คือการพูดคุยกับ Capcom ในการเอาเกม Resident Evil ภาคเก่ามาขายใหม่แต่พวกเขานั้นไม่ค่อยให้ความสนใจนักเพราะพวกเขาได้วางขายภาครีเมคที่ดีกว่าทุกด้านออกมาแล้วเลยไม่เห็นว่าการเอาภาคเก่ามาขายจะเป็นสิ่งจำเป็นแต่อย่างใดคุณแพ็กซินสกี้เล่าว่าเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการโน้มน้าวทาง Capcom ให้เห็นถึงคุณค่าของเกมภาคต้นฉบับและก็ยังมีผู้เล่นหลายคนยังอยากสัมผัสประสบการณ์จากภาคเก่าด้วยเหมือนกันโชคดีที่การเจรจานั้นประสบความสำเร็จได้ด้วยดีและทาง จี โอ จี ก็สามารถนำ Resident Evil ภาคต้นฉบับกลับมาขายได้ในที่สุดนะครับทางคุณปาซินสกี้ก็กล่าวว่ายอดขายของเกมนั้นเรียกได้ว่าถือว่าไปได้สวยเลยและยังพิสูจน์ให้เห็นว่ายังมีผู้เล่นอีกจำนวนไม่น้อยที่ชอบเกม อาร์ อี แบบ Tank Control กราฟิกเก่าๆและการที่เกมเวอร์ชันคลาสสิกยังคงอยู่นี้จะแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ในเกมนั้นมันมีค่ามากแค่ไหนจริงๆครับผมว่าคนดูหลายคนก็น่าจะเคยเห็นผมเล่น อาร์ อี หนึ่ง สอง สาม ต้นฉบับมาแล้วนะจะนับรวม mod Bioland ด้วยก็ได้นะแต่ยอมรับว่า อาร์ อี ต้นฉบับเนี่ยเป็นความคลาสสิกที่แบบหาเปรียบไม่ได้จริงๆครับโชคดีที่ จี โอ จี เอามาขายนะเพื่อให้คนได้เอามาเล่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกมเก่าๆยังไม่หายไปไหนนะครับใครที่ได้เล่น อาร์ อี ภาคเก่าๆก็รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับส่วนที่มีข่าวๆยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับหัวเรือใหญ่ของเกมดังเขาลาออกไปแล้วครับอ่ะมาเล่ากันหน่อยกับหัวเรือใหญ่ Assassin's Creed ลาออกจากบริษัทแล้วหลังทำงานกับ Ubisoft มานาน ยี่สิบ ปีครับรายงานจากทาง GameSpot ระบุว่าคุณมาร์ค อเลซิสโค้ดนะครับหัวหน้าฝ่ายสร้างสรรค์ของแฟรนไชส์ Assassin's Creed ลาออกจาก Ubisoft แล้วหลังจากผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่จากฝรั่งเศสเปิดบริษัทในเครือแห่งใหม่ที่มีการร่วมทุนกับ Tencent ในชื่อว่า Vantage Studio ที่จะมารับผิดชอบในการทำเกมซีรีส์ Assassin's Creed Far Cry และ Rainbow Six โดยทาง Vantage Studio เปิดเผยว่าคุณโค้ดซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายบริหารอำนวยการสร้างของแฟรนไชส์ Assassin's Creed มาแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ได้รับข้อเสนอให้รับตำแหน่งผู้นำบริษัทย่อยแห่งใหม่นี้ แต่เขาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว ซึ่งอีเมลที่ส่งกันภายในของทีมงาน Ubisoft คุณคริสตอฟ เดเรนส์ครับ ประธานร่วมของ Vantage Studio แสดงความผิดหวังในการตัดสินใจของคุณโค้ดเป็นอย่างมาก โดยคุณโค้ดมีส่วนร่วมกับแฟรนไชส์ Assassin's Creed มาตั้งแต่ภาค Brotherhood ในฐานะนักออกแบบภารกิจในเกมก่อนที่จะขึ้นเป็นผู้กำกับ Assassin's Creed สาม จากนั้นก็รับหน้าที่เป็นผู้กำกับฝ่ายสร้างสรรค์ของ Assassin's Creed Syndicate และเป็นผู้นำทีมพัฒนา Assassin's Creed Odyssey ด้วย ซึ่งคุณโค้ดก็เป็นหัวเรือใหญ่ของแฟรนไชส์มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และเขาเป็นผู้นำโปรเจกต์ที่มุ่งเป้าจะรวม Assassin's Creed ภาคใหม่ๆทั้งหมดไว้ใน Animus Hub เพื่อสร้างประสบการณ์เนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกันมากขึ้น ซึ่ง Assassin's Creed Shadow ที่วางขายเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ถือเป็นเกมแรกและเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มดังกล่าวด้วยนะครับ ซึ่งการที่หัวเรือใหญ่ของ เอ ซี เนี่ยเขาไปซะแล้วคำถามคือแล้วใครจะมาแทนที่กันนะครับเนี่ย Assassin's Creed ก็ยังมีอีกหลายภาคที่ยังรันโปรเจกต์อยู่ ไม่นับโปรเจกต์ที่มันล้มเลิกไปนะครับ Assassin's Creed เจ็ด ที่ลงมือถือจะยังไง Assassin's Creed Hexe ที่เป็นธีมยุคกลาง ทิศทางมันจะไปยังไง ก็ไม่อาจทราบได้ และต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ส่วนจะมีข่าวข่าวยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ อ่ะต่อไปอันนี้มันก็ไม่เชิงข่าวนะ เป็นแค่ว่าคะแนนรีวิวจากสื่อของที่ใกล้จะวางขายนะครับ เอามาเล่าสักหน่อยนะฮะอันนี้กับคะแนนรีวิวรอบสื่อของ Pokemon Legends แซด เอ นะครับ ตอนนี้ก็เผยออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งคะแนนส่วนใหญ่เนี่ย บางเจ้าให้เต็มสิบก็มี บางเจ้าให้เจ็ดบ้างก็มี บางเจ้าให้หก บางเจ้าให้เก้า บางเจ้าให้แปด คะแนนรีวิวก็ถือว่าถัวเฉลี่ยกันไปนะครับอันนี้ อย่างเช่นทางสื่อ Eurogamer ก็บอกไว้นะครับว่าเมืองลูมิออสยังมีจุดที่ต้องแก้ไข และ Pokemon Legends แซด เอ ถือเป็นการกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีขึ้นอย่างมาก เป็นการกลับมาที่เน้นเนื้อหาอย่างเข้มข้นและเต็มไปด้วยความป่วนที่น่ารัก อย่างน้อยถ้าเทียบกับมาตรฐานของเกมโปเกมอนยุคปัจจุบัน ทางสื่อ Game Reactor ยู เค ก็บอกไว้นะครับว่าเราคงไม่พยายามแก้ต่างหรือหาข้ออ้างในการสร้างเกมแปลกๆของทาง Game Freak และเราก็ไม่คิดว่ามันสมเหตุสมผลที่เกมระดับ Triple A จะห่วงอะไรพื้นๆ อย่างระเบียบการสร้างด้วยโมเดล ทรี ดี ในเมืองที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปารีสหรือการพากย์เสียง ยังไงก็ตามนี่คือเกมที่กลับมาสู่แก่นแท้ของการรวบรวมพัฒนาและต่อสู้กับโปเกมอนอีกครั้ง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่คุณทำมากที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำออกมาได้ดีที่สุดในเกมนี้ด้วยนะครับ และก็ทางสื่อ Games Radar ก็บอกไว้นะครับว่า Pokemon Legends แซด เอ มอบประสบการณ์โปเกมอนแบบ Slice of Life ที่แท้จริง ด้วยระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์สไตล์อนิเมะและองค์ประกอบการสร้างโลกที่อบอุ่นหัวใจ แม้ว่าการตั้งอยู่ในเมืองเดียวอาจทำให้รู้สึกซ้ำๆบ้างในบางครั้ง แต่ Lumiose ก็อัดแน่นไปด้วยสิ่งที่น่าทำและน่าค้นหา นี่คือโลกที่คุ้มค่า แก่การหลงเข้าไปจริงๆ อันนี้ผมหยิบเอาคำวิจารณ์ของสื่อบางส่วนมาเล่านะครับผม และก็ Pokemon Legends แซด เอ ครับ เกมจะวางขายบน Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง ครับ ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ซึ่งก็คือวันพฤหัสที่ถึงนี้นั่นแหละนะฮะ แฟนโปเกมอนก็ไม่ควรพลาดนะครับผมรู้แหละว่าเกมมันก็มีดราม่าทุกภาคนะ คนก็ซื้อทุกภาคก็จริง แต่ก็หวังว่ากระแสเกมนี้ จะไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เดือนตุลาที่ถือว่าโหดจริงนะ เพราะว่ามีทั้ง Digimon Story Time Stranger และก็ Pokemon Legends แซด เอ ตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นฝั่งนินก็โปเกมอนนะครับ ถ้าเกิดว่าคอนโซลเครื่องอื่น และก็ พี ซี ก็เล่น Digimon กันไปนะครับ ถือว่าแฟร์ๆกันดีนะอันนี้ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของค่ายเกมที่เคยทำผิดพลาดในอดีตนะครับ กับหัวเรือใหญ่ Battlefield เผยเหตุผลที่ Call of Duty เกิดขึ้นมา เพราะว่า อี เอ ทำตัวหัวรวยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนครับ ทางคุณวินซ์ซัมเปล่าครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง Respawn Entertainment สตูดิโอผู้สร้าง Titanfall และ Apex Legends รวมถึงเป็นหัวเรือใหญ่ในแฟรนไชส์ Battlefield คนปัจจุบัน ออกมาเปิดเผยว่า Call of Duty แฟรนไชส์เกม เอฟ พี เอส จาก Activision ที่เขาเป็นคนสร้างคงไม่ได้เกิดขึ้นมา ถ้า อี เอ ไม่ทำตัวหัวรวยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน โดยคุณแซมเปล่าถือว่าเป็นหนึ่งในนักพัฒนาเกมที่แฟนๆแนว เอฟ พี เอส รู้จักกันดี จนเรียกได้ว่าเป็นอันดับตำนานของเกมแนวนี้เลยทีเดียว เพราะเขาเป็นผู้สร้างเกม เอฟ พี เอส ที่ขับเคลื่อนด้วยการเล่าเรื่องแบบภาพยนตร์ ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายต่อหลายเกม ตั้งแต่ Medal of Honor จนก่อตั้ง Infinity Ward และสร้าง Call of Duty ภาคแรกขึ้นมา จากนั้นก็ก่อตั้ง Respawn และสร้าง Titanfall ทั้งสองภาค ก่อนจะโดนซื้อกิจการโดย อี เอ รวมถึงเป็นหัวเรือใหญ่ของทาง Battlefield จากการให้สัมภาษณ์กับทาง จี คิว ทางคุณแซมเปล่าอธิบายว่า ถ้าไม่ได้ทำงานกับ อี เอ ตอนที่พัฒนา Medal of Honor Allied Assault แล้วแล้วก็ Call of Duty อาจจะไม่ถือกำเนิดขึ้นมาเลยก็ได้ เพราะหลังจาก Medal of Honor Allied Assault ทำมาเสร็จสิ้น ทีมงานหลายคนลาออกจาก อี เอ จากปัญหาภายใน และไปก่อตั้ง Infinity Ward ขึ้นมาในปี สองพันสอง ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของแฟรนไชส์ใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อโค่น Medal of Honor นั่นคือ Call of Duty จนโด่งดังในเวลาต่อมานั่นเอง เหตุผลเดียวที่ Call of Duty ถือกำเนิดมาจนทุกวันนี้ เพราะ อี เอ แม่งทำตัวหัวรวย คุณเซเบล่ากล่าวไว้นะครับ สั้นๆ แรงๆเลยในขณะที่ผลงานล่าสุดของคุณเซเบล่าอย่าง Battlefield หก ก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะแฟนๆ รู้สึกว่า Battlefield เหมือนกลับไปสู่ยุคทองอีกครั้ง ด้วยการที่ อี เอ ตั้งเป้าให้ภาคนี้ออกมาใกล้เคียงกับ Battlefield สาม Battlefield สี่ และ Battlefield Bad Company ซึ่งถือว่าเป็นภาคที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นจุดสูงสุดของซีรีส์เลยก็ว่าได้ครับ พอนึกถึงตอนนี้เนี่ย Battlefield มาดีนะ แต่ Call of Duty อ่ะมันจะมาดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้ทาง Activision คิดอะไรอยู่ เพราะว่า Black Ops เจ็ด นี่ก็ถือว่าธีมหลุดโลกใช้ได้ เป็นธีมอนาคตและมีความหลุดโลกมากๆ และกระแสของ beta ก็ถือว่าเงียบเหงานะ ผมแทบไม่ได้ยินข่าวคราวอะไรจาก beta ตรงนี้เลย และเกมจะขายเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ด้วย ก็ยังยอมรับว่า Black Ops เจ็ด ยังแอบน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกที สงครามมันยังไม่จบนั่นแหละนะครับ และเกมออกรายปีด้วยนะ Call of Duty อ่ะ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ แว็บกลับมาที่ Nintendo อีกสักรอบก็แล้วกันและเป็นข่าวดีสำหรับผู้เล่นชาวไทยด้วยนะครับ กับ Nintendo เตรียมเปิดให้บริการ eShop และ Switch Online โซนไทยในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับ อันนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Nintendo Switch โดยทาง Nintendo นะครับ ประกาศว่า Nintendo eShop และ Nintendo Switch Online สำหรับ Nintendo Switch สอง และก็ Nintendo Switch หนึ่ง นะครับกำลังจะเปิดให้บริการในไทยอย่างเป็นทางการ ในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป โดยใน Nintendo eShop โซนไทยผู้เล่นสามารถซื้อและดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เกม ดี แอล ซี และก็พาสสำหรับ Nintendo Switch Online และอีกมากมาย ส่วนผู้ที่เป็นสมาชิกเดิมก็ใช้งานต่อได้เลยนะครับ แค่ว่าเปลี่ยนโซนเอา เมื่อสมัครสมาชิก Nintendo Switch Online นอกจากจะสนุกกับการเล่นแบบแข่งขันหรือร่วมมือกันผ่านออนไลน์ได้แล้ว ยังสามารถเล่นเกมหลากหลายจากเครื่องเกม Nintendo รุ่นก่อน รวมถึงเกมพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น นอกจากนี้จะใช้ฟีเจอร์ Save Data Cloud และฟีเจอร์อื่นๆได้ด้วย ช่วยการใช้งาน Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง สนุกและสะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบริการที่จะเปิดให้ใช้ จะมีการประกาศเพิ่มเติมในเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทีหลังนะฮะ เป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับว่า eShop กับ Switch Online เนี่ยจะเปิดในไทย ก็คือ eShop ไทยมันจะมาแล้วนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ผู้เล่นไทยหลายคนตั้งตากันรอคอยมากรวมถึงมีข่าวว่าหลายเกมของ Nintendo จะมีภาษาไทยด้วย นี่ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ได้ซื้อ Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง และได้ยินข่าวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มากันหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะ ส่วนที่มีข่าวข่าวอะไรเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ